Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
โอเคนะผมก็สวัสดีครับมาสู่ทุกท่านด้วยนะครับผมคุณก็รับชมแพทย์นิวเจ็ดนะครับผมกลับมาในซีรีส์ Dead Play ของผมนะครับตอนที่เก้าแล้ว yes จากตอนนู้นเราเจอเพชรใช่ไหมแล้วก็ขุดไปหมดแล้วได้มาทั้งหมดแปดเม็ดก็ถือว่าคุ้มค่ามากฮะโอเคตอนนี้เราจะต้องขึ้นกันแล้วแหละขี้เกียจแหละ ไปขึ้นกันโอ้ย auto jump ลืมปรับ โอเค ผมก็อืมติดอย่างอื่นไงมันก็เลยไม่ค่อยได้อัด Let's Play สักเท่าไหร่ นะฮะโอเค คลิปนี้ได้ทำอะไรดีวะนั่นสิ ไม่ได้คิดมาซะด้วย อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะ เราต้องดูก่อนว่าทางนี้จะมีอะไรอีกเปล่าอ๋อลดเสียงแป๊บหนึ่ง สามสิบโอเค ไม่เอาห้าสิบ เบาไป โอเคครับไป มีอะไรไหมโอ้ยนี่ยาพิษเยี่ยม ได้ยินเสียงแล้วล่ะโอ้สองตัวสามตัวไอ้บ้าเอส เอสเอสเอสเออโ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 อ้ย โอเคก็ช่วงนี้ผมก็ไม่รู้ว่า YouTube เป็นอะไรนะ ผมมันมีแต่สามร้อยหกสิบกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส อะเออ ใครรู้ว่าแก้ไงขอขอความกรุณาบอกผมด้วย <laughs> นะครับผมเดี๋ยวคนเน็ตแบบค่อนข้างที่จะไม่ดีหรือช้าอะไรประมาณนี้เขาดูไม่ได้นะครับ อืมอะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรวะ มันคืออะไร <laughs> จำไม่ได้วะเดี๋ยวดูก่อน แป๊บแป๊บแป๊บอ๋ออ๋ออ๋อจำได้จำได้ นี่คือฟาร์มซอมบี้ของเราเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มหน่อยดีกว่า อือฮึไม่มีถังน้ำซะด้วย ก็นี่คือของให้จำเป็นไม่จำเป็นนะ โอเคลงไป นี่ครับทางลงฟาร์มซอมบี้ของเรา ปรับ normal เนี่ยเอ้ย normal เออได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับนี่คือระบบ เออแบบ redstone นะฮะ เราจะไม่ใช้ระบบแบบ manual แล้ว manual คืออะไรก็คือระบบมือ <laughs> แบบใช้แรงคน นี่ก็ที่เราฟาร์มได้ทั้งหมด เยอะมาก นะรอ เอ็ม พี ซี มา เดี๋ยวทำไมไม่เกิด เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว Come on รอมันมาครับ อืมหนึ่งตัว มาอีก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 ตัวครับสองตัว สามสี่ สี่ละไม่คุ้มอะมาตีเอาแล้วกัน โอเคโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บอะดิเจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดี ก็ของก็จะลงไปข้างล่างนะฮะแต่เลเวลเราจะเราจะไม่ได้นะฮะ เราต้องเปิดนะฮะต้องเสี่ยงกับไอตัวเล็กๆอะเออ โชโชโช แล้ววิธีป้องกันตัวเล็กๆก็คือขุดลงไปอย่างนี้ครับ อ่ะคราวนี้มันก็มันจะไม่มาแล้วล่ะเดี๋ยวดูนะ ดูดีๆนะฮะ ดูดีได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วนะเห็นไหมทำมันวิ่งมาครับมันจะไม่วิ่งมาเห็นไหมหยุดตรงนี้เลยอุ้ยล่วงไปแล้ว <laughs> พอเราเข้าไปใกล้ก็ตีเรานี่แหละปกติเอสเอส เอสเอสเดี๋ยวผมจะทำระบบแบบข้างล่างด้วยของตัวเล็กเนี่ยมาเยอะมาเยอะ มามามาเอ้ยน่แต่ก็ไม่รู้ทำให้มันมายังไงวะ โอเค โอเคตาไป เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันฮะเก็บไว้ตรงนี้ไป อือหือ เดี๋ยวผมปิดเนี้ยไว้นะ โอเคเดี๋ยวว่างๆค่อยทำ ตอนนี้จะไม่คิดจะไม่คิดไม่ออกก็คือว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยวเราดูข้างบนก่อน เออ ดังไหมเปล่าดังมาก อ่ะสี่สิบอ่ะเออสี่สิบอือฮึ ไป let's do this อ่าฮะอ่าฮะ วันนี้เราอยู่วายสามสิบ นะ โอ้แบ็กแมนก็ เดี๋ยวค่อยทำ พอดีในเรื่องต่อไปมันยาวมากนะครับก็เลย รอไปสักพักหนึ่งแล้วกัน อือฮึ โอเค let's do this ขึ้นขึ้นยากจริงเลย <laughs> จะขึ้นบกไหมเนี่ยบนบกบนบก วันนี้ฝนตกด้วยไม่เอานะเกลียดฝนตกอ่ะโอ้โห แสบหูมาก ถึงจะไม่ใส่หูฟังก็เถอะแต่เสียงมันดังมากเลย ผมปักไฟกันเผื่อ monster มาเกิด อืมโอเค โอเค ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอึ๊บ โอเค โหเดี๋ยวต่อไปคนต้องสร้างรางรถไฟแล้วแหละ S S S นะ S S โอ้ฟาร์มอ้อย อ้อยเราโตขึ้นเยอะมากเลย เราได้โพเอเดอร์โพมาหนึ่งเม็ดนะฮะได้โพมา N the po โอ้ the fucker ไม่โตเว้ย ปักกัน โอเค yes ท้องฟ้าไม่มีอะไรเลย แค่ขอนอนก่อนแล้วกันให้ฝนหยุดตก ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฝนตกฝนตกเนี่ย โอเคหยุดเถอะได้โปรดดัง ดังมากนะ ไม่หยุดหยุดนะโอเคหยุดแล้ว เดี๋ยวดูฟาร์มไก่แล้วกัน ฟาร์มไก่จ๋ารู้ไหมว่านี่เสียงใคร น่ะ ไม่ออกไม่ออกสักตัว มาแล้วมาแล้ว ออกไข่เอาไหมอ่ะ โอ้ไม่ออกเลยเดี๋ยวโอ้โห มา โอเค ปึ๊บ โอเค อย่ามาเหยียบกับพี่นะน้องนะ ไม่คิดจะทำอะไรไม่อยู่เจ็ดพอง อ้าวเดดี้ ทำไงให้มันโตเยอะดีวะ นั่นสินั่นสิ นี่คือฟาร์มไก่เบอร์หนึ่ง เวอร์ชันหนึ่ง นั่นสิทำอะไรดี ต้องทำให้มันโตอ่ะอืม เดี๋ยวแป๊บนึงโตข้าวอยู่ไหนนี่ โอเค จุ๊จุ๊เท่าไหร่ เราต้องทำข้างหลังครับ เพื่อจะพามันขึ้นไปง่ายๆหน่อย ไก่พวกนี้ต้องทำให้มันโตจากข้างหลังนี้ โอเค S S S โอ้ยตกใจ โทรศัพท์เข้า โอเค นี่เลย ห่างขึ้นครับ แป๊บ ปึ๊บ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เกิด yes ฟาร์มไก่ของเรานี่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพซะเลย แต่วัวเราเยอะมาก กินเนื้อนายโชว์เลยนะอย่างนี้ เดี๋ยวขอแป๊บนึง ผสมฟาร์มไว้ผสม ผสมวัวกัน ผสมวัวเยอะๆ จะได้ทำที่สมุดเอนชาร์เร็วหน่อย โอ้ หมด <laughs> หมดเกลี้ยงเลย หายไปในหมด หายหมดเกลี้ยงไม่เหลือซากมันนิดเดียว Holy fuck my friend มีสองอัน เดียว ไม่จริงนะ อึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง สี่ โอเค ได้ประมาณสองตัวเหรอ อืม ช่างเถอะ S S ถึงหมายถึงว่าผสมพันธุ์สองตัว S สามตัว S หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เห็นไหม ก็แค่นี้แหละ งอ มอมอยังเลยเนี่ย ผมขอสังเวยชีวิตสักสองตัวกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค S S ใครเอาไข่ไหม ไม่เอาครับ เอาไข่ช้าจังเลยอะลูก มีตั้งสามตัวเลยนะเนี่ย ตั้งสามตัวนั่นแหละ เออ โอเค ขุดนี้ ไปไว้ไหนดีวะ ต้องทำสิ่งเล็กที่เรียกว่าที่ช้านะนะ ทำใกล้บ้านดีไหม ทำตรงไหนดี ใกล้บ้านมันไม่ค่อยมีพื้นที่นะฮะ ทำกลางน้ำไหม <laughs> เออ ได้ได้ได้อยู่ แต่เราใช้ไม้ละ โอเค เราต้องตั้ง ตั้งวงก่อน ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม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  โอเค ปักไว้ตรงนี้หนึ่งอัน แป้ม มีกระจก กระจก กระจก เดี๋ยว เราต้องตกแต่งด้วย <coughs> ตกแต่ง ตกแต่งหน่อย กระจกไหม โอเค มี มีพวก โอเค มี just do it อือฮึ ตรงนี้แหละกำลังดีเลย อืมกดให้หมดครับ ไม่ต้องสนใจครับ โอเค อ๋อ เป็นหินไหม หินแบบเผาแล้วดีกว่าไป เผาไม่ไม่ได้ด้วย พื้นที่ไม่พอ เอาไปแล้วเนี่ย น่าจะได้อยู่ นี่เป็นหิน โอ้ หาไม่ออก โอเค หนึ่ง สอง โอเค S เดี๋ยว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  ปึ๊บ พอพออยู่ ทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ เชื่อผมแล้วคุณจะรุ่ง ลิง ไม่ใช่ แล้วก็แป้ม แป้ม แป้ม แล้วก็แป้ม แล้วก็ไปหา glowstone มา ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้จะขุดมาหรือเปล่าด้วย glowstone มีไหม โดฟ นบ ไม่มี glowstone ไปขุดกันดีกว่า เดี๋ยว ไม่ได้ ไม่มีพื้นที่เก็บของแล้ว โอเค เก็บอะไรเก็บได้ไปก่อนครับ เก็บอะไรได้เก็บไปก่อน ทั้งตัวนี่แหละเก็บให้หมด โอเค เผาไป เผาไป เอ้ย เก็บไป เก็บไป โอเค ไปครับ ไปลงนรกเธอทีแล้ว ฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปเถอะ อืมฮึอืมฮึฮึ Yes, let do it. Let do it. Let do it. Hello. โอเค ถึงแล้ว โอเค นรกเราไม่ค่อยลงก่อนนะฮะ ผมเป็นคนดีนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยลงเท่าไหร่ ฮะ ฮันนะ ไป สิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย มันช่างช้าอย่างนี้ ขุดก่อนเพื่อเวล อือฮึ โอเค โอเค ปึ๊บ พอ ขี้เกียจ <laughs> โอเค let's do this let's do this แล้วตรงไหนนะที่มันมี glowstone อ๋อ ข้างบน ข้างบน เจอละ เจอละ เออ เสียงน่ารักมากเลยลูก ผมฆ่าแก๊สไปยังวะ แก๊ส แก๊ส อ๋อ ได้แล้ว เอ้ย ยัง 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 นี่ก่อน นี่โกมาตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ยังไม่ได้ฆ่าแก๊สเลย ไม่ค่อยออก มาเจอสักเท่าไหร่ มันอาย มันอาย โอเค ข้างบนครับ ต้องการแค่สี่ก้อนอะ อุ้ยอุ้ยมันก็หลุมอะไรบ้าง แล้วเตี้ยๆนั่นดีกว่า อึส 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 ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ อึส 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 ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ขุดด้วยมือครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค กลับกันดีกว่า แค่นี้แหละ ตกแต่ง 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 อือฮึ โอรีโมรี ลงได้ลงได้ โอเค ขุดแม่มอืม อุดแม่มอุดแม่มอุดแม่มอุดอุดอุด ตืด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  โอเคไป กินกัน โอเคอร่อยมากขอบคุณครับ เนื้อสเต็กนี่สุดยอดไปเลย อีกสองนาทีเนี่ยเอาคลิปนี้ขอสั้นหน่อยแล้วกันนะฮะพอดีต้อง มีอะไรนิดหน่อย อือฮึ เอ้ยเดี๋ยวมันปรับเหรอมันเร็วยังวะ อ๋อโอเคไปเหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่น่าทักเลย โอเคโอเค เฮ้ย ไม่เท่ากัน What ทำไมไม่เท่ากัน โอเคครับอย่างงี้ ผัก yes โอเคแล้วก็กระจกหายไปแล้ว yes เยี่ยมไปเลย โอเคขอกระจกหน่อยครับขอสัก สี่บาน ไม่ต้องละเอามาหมดนี่แหละ <laughs> โอเคปักปึ๊บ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 นี่สวย โอเคครับเราต้องหาพวกอ้อยแล้วก็หนังวัว โอเคได้มาสิบสามหรอสิบสี่ สิบสี่สาม ไม่ได้เลยได้มาแค่สี่อัน โอเคได้อยู่แหละ ไม่มีอ้อยเหลือแล้วหรอ ไม่มีอ้อยแล้วไม่ ไม่ได้หนีสิ โอเคได้ก็โอเคละได้หนึ่งอัน อย่างน้อยก็ได้หนึ่งอันนะนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่อย่างนี้ โอเคได้แล้ว Shell Achievement Library โอเค นี่ครับ นี่ประมาณห้าหรอ โอเค เอาอีกเอาอีก ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วนะทั้งเนื้อทั้งตัว <laughs> หมดหมดเนื้อหมดตัวจริงๆ โอเค already โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะผมติดธุระจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ see you again next episode นะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผลการคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you again next episode นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เย้